การเปรียบเทียบเบี้ยประกันรถยนต์นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยเข้าใจและเปรียบเทียบเป็นมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปิดการขายได้ง่ายแล้วก็สำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างไม่ยากนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่าเราจะต้องลงรายละเอียดในแต่ละเคสในแต่ละเคสในแต่ละคันของลูกค้าเราว่าในรายละเอียดการเปรียบเทียบเบี้ยประกันของแต่ละเคสนั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมีไล่รายละเอียดให้ฟังว่าการเปรียบเทียบเบี้ยประกันเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราควรจะต้องลงรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกที่เราควรจะต้องรู้ไว้เลยนะครับก็คือใบเสนอราคาของทางศรีกรุงโบรคเกอร์ เป็นใบเสนอราคาที่เป็นเบี้ยปกติ ที่ยังไม่ได้หักส่วนลดใดๆทั้งสิ้น นะครับเป็นเบี้ยเต็มที่เขาทำใบเสนอราคาให้เรา ดังนั้นถ้าเราส่งใบเสนอราคาแบบเบี้ยปกตินี้ไปให้กับลูกค้าเรา ซึ่งถ้าลูกค้าเราเปรียบเทียบกับโบรกเกอร์หลายๆเจ้า ต่างคนก็ต่างเสนอราคาให้ลูกค้าถูกไหมครับแต่โบรกเกอร์เจ้าอื่นมักจะทำใบเสนอราคาที่หักส่วนลดแล้วไปให้ลูกค้า ดังนั้น ถ้าเราส่งใบเสนอราคาศรีกรุงที่เป็นเบี้ยปกติให้ลูกค้า ลูกค้าเอาไปเทียบกับใบเสนอราคาที่อื่นที่หักส่วนลดแล้ว ใบเสนอราคาศรีกรุงจึงมักจะสูงกว่าอยู่แล้วครับเบี้ยมันจึงจะแพงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าที่อื่นให้ส่วนลดแล้วแต่เรายังไม่ได้ให้ส่วนลดเลย นะครับดังนั้นถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเปรียบเทียบกับหลายๆที่เราจะต้องคำนวณครับคำนวณส่วนลดไปให้ลูกค้าด้วยว่าตัวเราจะเสนอส่วนลดให้ลูกค้าเท่าไหร่ ในแต่ละบริษัท นะครับเราอาจจะพิมพ์เพิ่มไปในแผ่นนี้รวมถึงพิมพ์ไลน์เพิ่มเติมว่าถ้าลูกค้าเลือกบริษัทนี้ ลูกค้าจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์หรือชำระเท่าไหร่ เพื่อที่ลูกค้าจะได้เอาตัวเลขที่หักส่วนลดแล้วไปเปรียบเทียบกับที่อื่น แบบเข้าใจและแบบทัดเทียมกันนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณส่งไปเฉยๆให้ลูกค้าเทียบยังไงก็แพงกว่าเพราะที่อื่นเขามีเสนอส่วนลดให้แล้วอันนี้เราต้องเข้าใจเป็นอันดับแรกเลย นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือเราต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่า บริษัทประกันภัยที่เราขายให้กับลูกค้าอยู่ตอนนี้มีถึง36บริษัท นะครับแต่บริษัทเขาก็มีเกรดครับ นะครับเกรดหมายถึงเกรด A เกรด B เกรด C เกรด A คืออะไรกลุ่มบริษัทเกรด A คือเป็นบริษัทที่มีการบริการที่ดีมาก หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาลูกค้าเกิดเหตุ นะครับติดต่อ call center ได้ทันทีนะครับมีฝ่าย survey ลงพื้นที่ได้อย่างเร็วเวลาเคลมไม่เคยมีปัญหานะครับสามารถที่จะเข้า ศูนย์ได้ทุกศูนย์ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ 100% หรือถ้าซ่อมอู่ก็มีจำนวนอู่ที่ครอบคลุมมากๆแถวแถวบ้านเราทุกอู่นะครับสามารถเข้าได้หมดเพราะว่าบริษัทประกันนี้เนี่ยครอบคลุมนะครับการบริการที่ดีนะครับมีทุนจดทะเบียนที่สูงมีความมั่นคงสูงเป็นต้นนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าบริษัทเกรด A ซึ่งแน่นอนครับค่าเบี้ยประกันก็ต้องสูงหน่อยนะครับเป็นเบี้ยประกันที่เขาเอาไปดูแล operation นะครับพัฒนาการบริการของเขาให้ดีเพราะฉะนั้นเบี้ยประกันจึงมักจะสูง นะครับในส่วนของกลุ่มเกรด B แน่นอนสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ก็ประมาณปานกลางจะไม่เท่า A นะครับการบริการก็ถือว่าดีนะครับทุนจดทะเบียนปานกลางนะครับศูนย์ที่รองรับอาจจะสักประมาณ 80% อาจจะไม่ครบทุกศูนย์ไม่ครบทุกอู่นะครับแต่ก็มีระดับปานกลางส่วนกลุ่มเกรด C กลุ่มบริษัทเกรด C นะครับก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนสาขาที่น้อยลงนะครับศูนย์การบริการอาจจะไม่ครอบคลุม นะครับอาจจะครอบคลุมไม่กี่ศูนย์นะครับรวมถึงอู่นะครับจำนวนอู่ที่ให้บริการหรือว่าเคลมได้เนี่ยก็มีจำนวนไม่เยอะมากแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเบี้ย ประกันของบริษัทเกรด C นั้นเนี่ยจึงมักจะถูกที่สุด นะครับเป็นข้อเสนอที่เบี้ยถูกนะครับคราวนี้เวลาลูกค้าเนี่ยจะซื้อประกันลูกค้าต้องการอะไรครับลูกค้าต้องการเบี้ยประกันที่ถูกที่สุด แต่ต้องการบริการแบบเกรด A ดีที่สุดเป็นไปได้ไหม เราเข้าใจอย่างนี้ก่อน นะครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณ กำลังเอาข้อเสนอของเกรด A จากศรีกรุง นะครับส่งไปให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไปเทียบกับบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทเกรด C แน่นอนครับยังไงเบี้ยของเกรด A ก็จะสูงกว่าหรือแพงกว่าเกรด C อยู่แล้ว นะครับหลายๆเคสเนี่ยผมอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงตารางนี้ว่ามี A B C เนี่ยถ้าลูกค้าต้องการบริการแบบเกรด A ลูกค้าอาจจะต้องยอมจ่ายเบี้ยที่สูงกว่า เห็นไหมครับและหลายเคสเนี่ยผมสามารถปิดการขายเบี้ยประกันที่สูงกว่าที่อื่นเสมอหากว่าเราอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ เห็นไหมครับในแต่ละปีเนี่ยทางคปภ.เองหรือทางหน่วยงานที่เก็บข้อมูลเขาก็จะมีสถิติบอกครับ ว่า10บริษัทประกันที่จำนวนเบี้ยสูงสุดหรือเป็นบริษัทที่คนนิยมสูงสุด อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกรด A เกรด B เกรด C ก็จะต่ำ ลงมานะครับตามอันดับของบริษัทประกันภัยก็ต้องศึกษาให้เข้าใจว่าถ้าจะเอาแบบเกรด A ก็ต้องจ่ายสูงหน่อยดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมาขายแข่งขันกันเบี้ยถูกสุดครับเราขายกันที่ความเข้าใจถ้าหากว่าเราอธิบายลูกค้าเข้าใจเราก็สามารถที่จะปิดเบี้ยประกันที่สูงกว่าได้ เห็นไหมครับ อื่นๆนะครับนอกจากใบเสนอราคาของเราที่เป็นเบี้ยปกติแล้วเปรียบเทียบ ABC ให้เป็นแล้วนะครับ การเสนอส่วนลดประวัติดีของบริษัทเดิมเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของการโอนโค้ดนะครับเวลาลูกค้าจะให้เราเช็คเบี้ยถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องถามลูกค้าครับว่าปีที่ผ่านมาเขามีเคลมไหม ถ้าเขาไม่มีเคลมแล้วประกันเดิมยังไม่หมดอายุนะครับเราสามารถที่จะแจ้งฝ่ายการตลาดศรีกรุงให้เช็คเบี้ยแบบโอนโค้ด ไม่ใช่ว่าเช็คเบี้ยเข้าใหม่บริษัทอื่นๆไม่ต้องครับเราขอเบี้ยโอนโค้ด นะครับเพื่อเป็นเบี้ย ปีต่อที่มีส่วนลดประวัติดีให้กับลูกค้าจึงจะสามารถแข่งขันได้ นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าเนี่ย ได้ข้อเสนอจากที่อื่นมีส่วนลดประวัติดีแต่มาขอเบี้ยเข้าใหม่กับเรายังไงของเราก็แพงกว่าดังนั้นเราจะต้องเปรียบเทียบแบบเข้าใจว่าถ้าลูกค้ามีประวัติดีไม่มีเคลมเราจะต้องขอเบี้ยโอนโค้ดเพื่อไปแข่งขันนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราควรจะต้องถามลูกค้าหรือทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าลูกค้าประสงค์ยกตัวอย่างนะครับสมมติประกันชั้นหนึ่งลูกค้าประสงค์ซ่อมห้างหรือซ่อมอู่กันแน่ นะครับบางคนนะครับรับข้อเสนอเบี้ยซ่อมห้างหรือซ่อมศูนย์นะครับจากศรีกรุงไปแต่พอไปได้ข้อเสนอที่อื่นที่อื่นเสนอแบบซ่อมอู่ให้ ยี่ห้อบริษัทเดียวกัน แต่ประเภทของการคุ้มครองต่างกันซ่อมห้างกับซ่อมอู่ ยังไงเบี้ยซ่อมห้างก็แพงกว่าซ่อมอู่อยู่แล้ว นะครับซึ่งเราควรจะต้องทำให้ลูกค้าเข้าใจถ้าลูกค้าจะเอาซ่อมอู่ของเราก็จะได้เสนอเบี้ยซ่อมอู่เหมือนกันให้กับลูกค้าไปเปรียบเทียบ นะครับ อีกตัวหนึ่งคือแบบมีค่าเสียหายส่วนแรกหรือ deductible นะครับหมายถึงอะไรหมายถึง กรมธรรม์นั้นนะครับจะให้ผู้เอาประกันมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบถ้าหากว่ามีเคลมนะครับผู้เอาประกันจะต้องมีส่วนร่วมในการจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเป็นจำนวนเงินก้อนหนึ่งยกตัวอย่างเช่น 3,000 บาท ต่อ1การ1ต่อ1เหตุการณ์1การเคลมนะครับแบบนี้เป็นต้นซึ่งกรมธรรม์แบบนั้นเนี่ยมีขายในท้องตลาดทั่วไปแต่ทางศรีกรุงเองเนี่ยเราไม่ได้เน้นขายในจุดนั้นเราจะขายประกันแบบไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกดังนั้นเบี้ยประกันเราจึงจะสูงกว่า แบบที่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับแต่แบบที่มีค่าเสียหายส่วนแรกตอนนี้ไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆลดหายลงไปแต่อันนี้แค่อธิบายให้ฟังเผื่อว่าเวลาเทียบเบี้ยประกันแล้วเราสูงกว่าแต่ของเขามีค่าเสียหายส่วนแรกแน่นอนเขาต้องต่ำกว่าเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันดีต่างกันอย่างไรนะครับ ประกันประเภทเดียวกันแต่ทุนต่างกันเบี้ยก็ต่างกันนะครับผมยกตัวอย่างเนอะ บริษัทหนึ่งบริษัทรับประกันขายเบี้ยประกัน2บวก เช็คกับศรีกรุงไปทุน 200,000 เบี้ยเท่านี้ ไปเช็คกับที่อื่นบริษัทประกันภัยเดียวกันนะ แต่ทุนเขา100,000เบี้ยมันก็ต่างกันครับแต่บางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้ดูที่ทุนบางครั้งเขาดูไม่เป็นด้วยซ้ำเขาดูว่าเขาซื้อบริษัทอะไรเขาซื้อประกันประเภท2บวกใช่ไหมแต่ทำไมของเรามันแพงกว่ามันแพงกว่าสิครับเพราะทุนเรามากกว่าทั้งที่เป็นประเภทประกันและบริษัทประกันเดียวกันต่างกันที่ทุนดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจอีกนะครับลงไปในรายละเอียดว่าทุนมันเท่ากันหรือไม่ นะครับบางกรมธรรม์บางบริษัทก็จะมีให้ระบุผู้ขับขี่ นะครับถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันระบุผู้ขับขี่ 1-2 คนนะครับทางบริษัทรับประกันก็จะมีส่วนลด แบบระบุผู้ขับขี่ให้ซึ่งส่วนลดนี้จะมีตั้งแต่ 5-20% ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ที่ระบุ ลงไปในเป็นผู้ขับขี่นะครับถ้าระบุผู้ที่มีอายุมากขึ้นหน่อยนะครับส่วนลดก็จะได้สูงหน่อย ก็เรียกว่าถ้าระบุอายุน้อยวัยรุ่นนะครับใจร้อนขับรถมีความเสี่ยงสูงก็จะได้ส่วนลดน้อยหน่อยนะครับดังนั้นถ้าเราส่งข้อเสนอไปแล้วเราเบี้ยสูงกว่าของเราอาจจะไม่ได้ระบุผู้ขับขี่แต่เขาไปเทียบกับที่อื่นแบบระบุผู้ขับขี่มันก็จะต่างกันดังนั้นเราก็ต้องมาเสนอ เบี้ยประกันแบบระบุผู้ขับขี่ให้กับลูกค้าเพื่อไปเปรียบเทียบให้เข้าใจด้วยนะครับ เราก็จะมีแพ็กเกจที่ลักษณะที่ว่าขอส่วนลดแบบติดกล้องรถยนต์ก็มีเหมือนกันนะครับบางบริษัทก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ถ้าหากลูกค้าเนี่ยแจ้งว่ามีกล้องติดหน้ารถยนต์อันนี้เราก็ต้องปรึกษากับเจ้าหน้าที่ศรีกรุงอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีแพ็กเกจไหนบ้างที่ลดให้ลูกค้าได้บ้างอีกนะครับ มันจะมีบางบริษัทก็จะออกแบบเบี้ยเหมานะครับเบี้ยเหมาหมายความว่าประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยแหละแต่ถ้ามีขับดีไม่มีเคลมก็ไม่มีส่วนลดประวัติดีให้แล้วเพราะเหมาเลยทุกปีเขาก็จะมีส่วนลดแบบเหมาให้ตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับไม่มีส่วนลดประวัติดีมันก็จะถูกกว่ากรมธรรม์ประเภทปกติเห็นไหมครับมันจะต่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับ บางบริษัทประกันก็ออกแบบแพ็กเกจขึ้นมาว่าถ้าผู้ถือกรรมสิทธิ์รถมีอายุตั้งแต่ 35 ถึง 45 ปีถ้าอยู่ในช่วงอายุนี้ก็จะให้แพ็กเกจพิเศษเป็นช่วงอายุที่ถูกกว่าแพ็กเกจปกติ ที่เป็นอายุอื่น เห็นไหมครับบริษัทประกันภัยเดียวกันทุนเท่ากันรถยี่ห้อเดียวกันทุกอย่างแต่เผอิญไปอยู่ในแพ็กเกจที่มันมีช่วงอายุนี้พอดีมันก็จะถูกกว่าแตกต่างกันแค่นี้เองนะครับมีบางบริษัทก็จะออกแพ็กเกจแบบเรียกว่าตามไมล์ก็มีถ่ายรูปไมล์ว่าในรอบปีกรมธรรม์นี้ห้ามขับเกินไมล์เท่านี้เท่านั้นนะ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษไปอีกนะครับ การซื้อตรงกับบริษัทรับประกันภัยเราก็ต้องดูกรมธรรม์ด้วยพอเวลาเราได้กรมธรรม์ลูกค้าเก่ามาเราก็ดูว่าลูกค้าซื้อผ่านนายหน้าซื้อผ่านโบรกเกอร์หรือซื้อตรงกับบริษัทรับประกันถ้าหากว่าเขาซื้อตรงกับบริษัทรับประกันภัยสิ่งแรกเลยเราอาจจะโอนโค้ดไม่ได้ นะครับสิ่งที่สองถ้าเขาไม่มีเคลมตัวลูกค้าเองก็อาจจะต่อกับที่เดิมประหยัดกว่าแล้วเราก็โอนโค้ดไม่ได้ดังนั้นเราอาจจะต้องดูแลลูกค้าลักษณะที่ว่าให้ข้อมูลไปก่อนนะครับเราอาจจะไม่ได้ลูกค้าในปีนี้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ลูกค้าเขามีเคลมขึ้นมาเขาก็พร้อมที่จะย้ายบริษัทแล้วเราค่อยเสนอเบี้ยประกันตัวใหม่ไปให้เขานะครับ กรมธรรม์ที่แถมจากโชว์รูมรถยนต์ก็มีผลนะครับถ้าเกิดเป็นรถใหม่ๆนะครับเวลาเขาออกรถป้ายแดงจากศูนย์รถยนต์นะครับศูนย์รถยนต์ก็จะแถมประกันชั้นหนึ่งให้ อัตโนมัติอยู่แล้วถูกไหมครับพอเวลาถึงเบี้ยปีต่อ จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับการซื้อตรงนะครับเพราะว่าทุนประกันแล้วก็ความคุ้มครองต่างๆเบี้ยประกันเนี่ยของเดิมเนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเพราะว่าโชว์รูมรถเนี่ยเขามีอำนาจการต่อรองค่อนข้างสูงในการไป ขอข้อเสนอกับบริษัทรับประกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเวลามาเช็คเบี้ยที่อื่นๆ กับบริษัทอื่นไปเทียบกับเบี้ยที่แถม โทษครับไปเทียบกับกรมธรรม์ที่แถมมาจากโชว์รูมรถยนต์เนี่ย เบี้ยประกันอื่นๆที่เป็นเบี้ยเข้าใหม่มักจะสูงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าอำนาจการต่อรองไม่เท่ากับโชว์รูมอยู่แล้วดังนั้นก็คล้ายๆกับการซื้อตรงนะครับเราอาจจะต้องดูแลลูกค้ากันไปก่อนนะครับลูกค้าต่อที่เดิมอาจจะประหยัดกว่าเราก็ให้ลูกค้าต่อที่เดิมไปก่อนแล้วเราก็รอว่าลูกค้ามีรถคันอื่นไหมหรือลูกค้ามีเคลมก็ค่อยย้ายบริษัทจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เราก็เสนอลองติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดดูว่าเราสามารถที่จะโอนโค้ดได้ไหมในกรณีที่เป็นเบี้ยแถมจากโชว์รูมนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆแพ็กเกจครับที่แต่ละบริษัทประกันเนี่ยเขาออกแพ็กเกจมาในช่วงใดเวลาใดเวลาหนึ่งเพื่อมาแข่งขันทางการตลาด แล้วก็เพื่อเสนอส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าในช่วงเวลานั้นนะครับอย่างเช่นมันจะมีบางแพ็กเกจสำหรับคนขับที่เป็นผู้หญิงในช่วงเวลานี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษลดเบี้ยให้ไปอีกสัก 5-10% เห็นไหมครับถ้าเราเอา เบี้ยประกันมาตรฐานปกติที่ไม่ใช่เบี้ยแพ็กเกจไปเทียบยังไงมันก็สูงกว่าดังนั้นเราอาจจะต้องลงรายละเอียดว่าลูกค้าได้ข้อเสนอที่ไหนมา ที่บอกว่าถูกกว่าเราแล้วรายละเอียดมีรายละเอียดแตกต่างตรงไหนบ้างเราจะได้ลงรายละเอียดและแจ้งเจ้าหน้าที่การตลาดของเราให้ติดต่อบริษัทประกันภัยนั้นๆได้เพื่อเสนอการแข่งขันที่เท่าเทียมกันนะครับ ดังนั้นก็ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผมอยากจะอธิบายนะครับถ้าเกิดเราเสนอเบี้ยให้ลูกค้าแล้วเรารู้สึกว่าเบี้ยเราสูงกว่าให้เราลงรายละเอียดก่อนแล้วถ้าไม่เข้าใจสามารถติดต่อ ผู้แนะนำธุรกิจของท่านรวมถึงติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับเพื่อปรึกษากันว่าเราจะมีทางข้อเสนอไหนให้บ้างให้กับลูกค้านะครับอย่าเพิ่งสรุปครับว่าเบี้ยเราแพงโดยที่เราไม่ลงรายละเอียดอันนั้นคือเราทำงานแบบไม่เข้าใจนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ